ครับ วันนี้ ผมได้
แก่บ้านยังยัง
เปลี่ยน ชื่อช่องไปแล้วนะครับ จาก จาก S T O P นะครับ S T O P นะครับ
ก็บอกคือไปเหยียบ
จากผมเขียนมานะ คือเนี่ยผมได้เขียนไป ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องนะ คือช่องเดิมมันดูแบบไม่ค่อยดีเลย นะมันได้ก็จะมาเปิดกระค่าโทรศัพท์ไม่สิ
ทำไมมันกระโดดสูงจัง
การตั้งค่า Free Fire ดูนะว่า ผมใช้การตั้งค่าอะไร ครับแต่ก็ไม่หรอกหรอก เออก็ไม่หรอก
ออกนะ โอ้ คาราเต้
วันนี้ผมก็แค่จะมา
ก็ไม่หาแมว น่า
ก็จะแค่มา
อ๋อมันเป็นหมาป่า
บอกว่าคือมาครับ ค่าที่ผมได้ตอนนี้ผมได้แจกไปแล้วนะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ นะครับเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมจะแจก รีสอร์ทแพ็กแสงเงาของผมให้ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาแจกมาแสงเงา เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะแจกมาแสงเงาให้ ให้ไปเล่นกันนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปแจกมาแสงเงามาให้เล่นเนาะ เออ ก็จะแค่จะมาลองวาดรูป สาม ดี ให้ดู ว่ามันคือไหม
เนี่ยไก่
มันคือมันเหมือนสิเออ
ไก่ก็ว่ากล่องก็เป็นเยี่ยม
ปึ๊บ
อันนั้น
ปึ๊บ
เยี่ยมตู่
ก่อนแล้วก็แบบนี้
ไปดู
นี่ ก็ วันพรุ่งนี้จะ แจกแจก หมด
ไปเห็นโลเป็น
แสงครับ
แค่นี้ก็ไปเลย
เงานะครับ จะแจกหมดแสงเงานะครับอืม ก็แค่นี้นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ ไม่ใช่วันนี้ โอเคแค่นี้ครับ